สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง Football Station ทุกท่านนะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ฮะ ก็ก่อนอื่นเลยสวัสดีวันสงกรานต์นะฮะ ปีใหม่ไทยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ตั้งใจนะมา อวยพรทุกท่านนะครับ แล้วก็มาสวัสดีปีใหม่ไทยทุกท่านแฟนๆทางช่องทุกท่านเลยนะครับ ก็ ขอให้นะฮะ ทุกท่านมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะ อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ คือ สุขภาพร่างกายแข็งแรงระวังโควิดแล้วกันนะครับ คือพยายามถ้า เลี่ยงได้ก็อย่าให้ติดนะฮะ แต่ถ้าติดก็ขอให้ รักษาตัวแล้วกันนะครับ รักษาตัวแล้วก็ไม่เป็นอะไรมาก แล้วก็ ขอให้มีความสุขนะฮะ แล้วก็ ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านด้วยนะครับ ให้ มีความสุขแล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้มาอัดคลิปนะฮะเกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีไป อยู่กับครอบครัวไปทานข้าวครอบครัวนะฮะ แล้วก็ไป เหมือนกับว่าวันนี้เนี่ย เป็นวันที่ 13 เมษายนเนี่ย นอกจากจะเป็นวันสงกรานต์และวันปีใหม่ไทยแล้วเนี่ย เป็นวันเกิดท่านบิดาของผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เดี๋ยวจะต้องไปกินข้าวกันกับครอบครัวนะครับแต่ยังไงก็ขออวยพรให้ใครที่ไปเที่ยวยังไงก็ เดินทางปลอดภัยระวังอุบัติเหตุนะฮะ ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ มีความสุขถึงจุดหมายอย่างตั้งใจนะครับ ก็นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ก็แล้วก็เดี๋ยวช่วง อาจจะค่ำๆมือนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์คุยกันนะฮะ แต่ทีนี้ก็มาอวยพรทุกท่านก่อน ก็เลยไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ โชคดีทุกท่านนะครับ ร่ำรวยนะฮะ สวยๆ หล่อๆ รวยๆ กันทุกคนเลยนะฮะ มีความสุขครับ สวัสดีครับ